สื่อปูเลยนะลิเวอร์พูลเลิกสนแข้งเลเวอร์คูเซ่นแล้วหลังเคยมีข่าวอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ เอาละงานงานนี้ทางด้านลิเวอร์พูลกำลังชั่งน้ำหนักข้อตกลงเพื่อจะเซ็นสัญญากับอารันวาเรล่ากองกลางไว้สองปีจาก เอฟ ซี เปอร์โตในครั้งนี้ สองหกมิดฟิลด์สล็อตที่ควรจะคว้าตัวมาเสริมทัพให้กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ อันเชลติวิเคราะห์เหตุผลที่ทำให้คล็อปตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของฟลอเรนเวิร์ตตัวรุกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตกเป็นเป้าหมายของทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปรวมทั้งมีข่าวกับทางด้านของลิเวอร์พูลหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมา โดยการนี้สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยกเลิกความสนใจในตัวของฟลอเรนเวิร์ตดาวเตะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวเตรียมที่จะวัวทาบทามนะฮะมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์จากการรายงานของลิเวอร์พูลเอโคโดยหงแดงตกเป็นข่าวต้องการจะดึงชาบีอารอนโซเข้าเป็นขุนซือคนใหม่รวมทั้งแข้งคนสำคัญของห้างขายยาอย่างเวิร์ชเมื่อช่วงปลายซีซั่นที่ผ่านมาหลังจากทางด้านของเจเก้นคล็อปประกาศเตรียมอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ฉะนั้นก็ไม่นานนายใหญ่ชาวสเปนิชก็ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการจะอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อไปแต่ขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลเองนั้นยังคงมีข่าวกับตัวรุกชาวเยอรมันอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญากับเวิร์ชแล้วแต่พวกเขายังคงตามหาในการเสริมทัพนักเตะในแนวรุกต่อไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สำหรับตัวรุกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้สามารถระเบิดฟอร์มเก่งภายใต้การคุมทีมของอารอนโซเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยยิงไปมากถึง สิบแปด ประตูและก็อีกประมาณ ยี่สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบเก้า นัดในทุกรายการทำให้เขาได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปในครั้งนี้ เอาละยังไงลิเวอร์พูลเองนั้นก็กำลังชั่งน้ำหนักนะฮะ ข้อตกลงเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางด้านของอารันวาเรล่ากองกลางไว้สองปีจากทางด้านของ เอฟ ซี เปอร์โตโดยทางด้านของอาร์เน่ สล็อตมองว่านักเตะรายนี้คือสิ่งที่จำเป็นในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกลางทีมของเขาแต่ทว่านักเตะรายนี้มีค่าตัวที่แพงจนเกินไปในสายตาผู้บริหารของทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ ซึ่งเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะว่าอย่างไรที่มีข่าวกับทางด้านของลิเวอร์พูลในครั้งนี้นะ user แรกก็บอกว่าจัดมาลองดูหน่อยครับเขาลือเขาเล่ากันมานะ user ที่สองก็บอกว่าจัดมาเลยครับเราต้องเสริมกลางรุกกับรับอีกอย่างละหนึ่งคน user ที่สามก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแพงหรือถ้าแพงเนี่ยมันคุ้มก็ควรที่จะทุ่มซื้ออย่าให้เหมือนดีลที่ผ่านมาผมก็ยังหวังว่าหงส์ยุคนี้ดูดีกว่ายุคก่อนๆอีกนะในด้านการซื้อขายแม้บางคนบอกว่างกแต่ตั้งแต่ยุคของเจเก้นคล็อปแล้วกล้าทุ่มซื้อไม่ว่าจะเป็นฟานไดค์ อลิซงรวมไปถึงดูเยส user ต่อมาก็ได้บอกว่าตัวนี้ผมชอบมากเลยครับ ยูเซอร์ต่อมาก็บอกว่าตัวนี้แทนก็ได้นะครับค่าตัวอาจจะไม่แพงมาก ยูเซอร์ต่อมาที่บอกว่าไปเอาที่ตัวเขาจะซื้อแทนดีกว่าไหมของโบค่าน่าสนใจกว่าเยอะ ยูเซอร์ต่อมาบอกว่าเอาจริงคุยไม่ยากเลยนะกับเปอร์โต้เนี่ยเคยซื้อกันมาแล้ว ยูเซอร์ต่อมาก็บอกว่าแล้วจะลงตรงไหนกันเนี่ย อาร์เน่ สล็อตเทรนเนอร์ชาวดัตช์เริ่มทำหน้าที่ในการคุมทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยการรายงานข่าวนี้ระบุเลยว่าเจ้าตัวนั้นได้พูดคุยกับบอร์ดบริหารชุดใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลเรื่องการปรับขุมกำลังไปบ้างแล้วในครั้งนี้ซึ่งตำแหน่งกองกลางตัวรับก็คืออีกจุดสำคัญที่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเสริมทัพหากว่าจะหวังในยืนระยะลุ้นแชมป์ในช่วงซีซั่นหน้าและนี่คือหกนักเตะในบทบาทหมายเลขหกที่จะช่วยทางด้านของสล็อตมีประสิทธิภาพในการจัดทีมในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นนะเริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันอารันบาริล่าจาก เอฟ ซี เปอร์โตนับตั้งแต่ย้ายจากทางด้านของโบคาจูเนียร์ไปเล่นกับเปอร์โตเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาบาริล่าก็เป็นตัวหลักของทีมทันทีและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดโดยลงเล่นไปรวมทุกรายการทั้งหมด ยี่สิบหก เกมซัดไปแล้วมากถึง สอง ประตูซึ่งไม่น่าแปลกใจที่จะตกเป็นข่าวผูกพันกับทางด้านของลิเวอร์พูลโดยดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เป็นกองกลางตัวรับที่ปักหลักหน้าแผงแบ็กโฟร์ได้อย่างแข็งแกร่งซึ่งน่าจะเข้ามาแบ่งเบาภาระในบทบาทหมายเลขหกของวาตารุเอนโดกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีโดยเจ้าตัวได้มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และมีค่าตัวประมาณราวอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ คนต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเคฟเฟนตูรามจากทางด้านของนิช โดยลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวโยงกับตูรามมานานแล้วและหลังจากเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวกับทางด้านของนิชดาวเตะเฟรนแมนก็กลับมาผูกพันกับหงแดงกันอีกครั้งในวัย ยี่สิบสาม ปีตูรามเนี่ยยังคงสามารถจะพัฒนาได้อีกและนอกจากจะเล่นในบทบาทหมายเลขแปดแล้วเจ้าตัวยังขยับมายืนบทบาทหมายเลขหกได้อีกด้วยและค่าตัวประมาณราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลในครั้งนี้นักกองกลางของนิชนับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วรายงานข่าวล่าสุดอ้างเลยนะว่าหงแดงเปิดการเจรจาเพื่อจะเซ็นสัญญากับกองกลางรายนี้ซึ่งเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าพร้อมกับค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นบรูโน่ กิมาไรส์จากนิวคาสเซิลโดยกิมาไรส์เนี่ยเป็นคีย์แมนในแดนกลางของนิวคาสเซิลมาหลายปีแล้วและจากผลงานของเจ้าตัวจึงไม่น่าแปลกใจที่ลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้อยากได้ตัวไปเสริมทัพมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลจะถนัดในเกมรุกมากกว่าเกมรับและแน่นอนว่าลิเวอร์พูลสามารถขยับอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ลงมายืนต่ำในครั้งนี้ได้เพื่อที่จะเปิดทางให้กับด้านของกิมาไรส์เป็นเพลย์เมเกอร์ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่สล็อตชอบใช้งานในครั้งนี้มาตลอดนะ ต่อมาข้อที่สี่ก็จะเป็นดักลาสรุยจากแอสตันวิลล่าโดยงานนี้ทางด้านของลุยเนี่ยดูจะเป็นการลงทุนที่ตอบโจทย์ลิเวอร์พูลมากที่สุดแล้วจากตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นให้กับลิลล่านะฮะซึ่งฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอตลอดหลายปีที่ผ่านมาและก็ประสบการณ์ในการเล่นให้กับอังกฤษซึ่งสามารถเข้ามาเป็นตัวหลักได้ทันทีอย่างไรก็ตามปัญหาใหญ่ก็คือวิลล่าเนี่ยไม่ต้องการจะปล่อยตัวดาวเตะแซมบ้าออกไปและประกาศแต่งตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ ต่อมาถ้าผมคนที่ห้าก็จะเป็นทางด้านของเชิญคูฟไมเนอร์จากอตาลันตาทันทีที่สล็อตได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือคนใหม่ลิเวอร์พูลเทิร์นคูปไมเนอร์ก็ได้กลายเป็นชื่อแรกที่ตกเป็นข่าวพัวพันในการที่จะย้ายมายังแอนฟิลด์ทันทีและจนถึงตอนนี้ข่าวลือดังกล่าวนั้นก็ยังไม่คงไม่เงียบหายไปซึ่งทางเทิร์นของเคิร์ฟไมเนอร์นะฮะเป็นชาวฮอลแลนด์เช่นเดียวกับสล็อตและก็เล่นได้ทุกบทบาทในแดนกลางรวมไปถึงมีประสบการณ์ในเวทีมากมายแต่ว่าลิเวอร์พูลเดินเครื่องเจรจาทันทีเนื่องจากว่าจูเวนตุสวางตัวแข้งชาวดัตช์รายนี้เอาไว้เป็นเป้าหมายระดับแรกนะ ต่อมาคนที่หกก็จะเป็นทางด้านของอตาลันตา โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีลาสื่อหลายสำนักนะฮะรายงานตรงกันเลยนะว่าลิเวอร์พูลเริ่มติดต่อกับเอเจนต์ของเอเดอร์สันไปแล้วเพื่อจะขอทราบถึงสถานการณ์นักเตะแต่หงแดงเองนั้นยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับอตาลันตาอย่างเป็นทางการซึ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับอตาลันตาเมื่อช่วงซีซั่นล่าสุดนะฮะและก็มีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จและก็ถูกประเมินค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ในขณะนี้ เอาละยังไงคาร์โล อันเชลอตติเองผู้จัดการทีมมากประสบการณ์ของเรอัลมาดริดนะฮะสโมสรแห่งศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนแสดงความคิดเห็นสาเหตุที่ทางด้านของเจเกนครอฟอดีตโค้ชลิเวอร์พูลตัดสินใจอำลาทัพหงแดงลิเวอร์พูลเนื่องจากเจอความกดดันอย่างหนักในการทำงานซึ่งอันเชลอตติได้กล่าวนะว่าผมเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่แปลกในการลาออกไปเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งในงานของเรามาโดยตลอดนะแต่ในกรณีของครอปนั้นมันมีประเด็นสำคัญก็คือผมคิดว่าเขาเจอกับความกดดันอย่างต่อเนื่องและความรับผิดชอบมันได้กลายเป็นภาระที่หนักมากยิ่งขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เขาเนี่ยลำบากใจซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นกับทางด้านของอาริโกซัสกี้ตำนานกุนซือเอซีมิลานมาแล้วครับเข้ามากุมบังเหียนลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนที่จะพาหงแดงลิเวอร์พูลกลายเป็นยอดทีมอังกฤษและก็ยุโรปได้อย่างสุดยอดตลอด เก้า ปีโดยโค้ชชาวเยอรมันได้พาทีมแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่า ซุปเปอร์คัพและก็แชมป์สโมสรโลกสำหรับลิเวอร์พูลได้เลือกอาร์เน่ สล็อตเทรนเนอร์ชาวดัชเข้ามาที่จะ รับงานต่อจากด้านของเจเกนครอฟและก็ได้เริ่มงานอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันทุกคนครับ